สติสัมปชัญญะต้องมี ศักยภาพมีความแหลมคมถึงขั้นทำลายภพชาติ ในสิ่งที่เรามีเราเป็นเราติดเนี่ย ให้ออกให้ได้ มีแต่ความผ่องใสเบิกบานเนี่ย อย่างนี้น่ะได้ มันมาจากไหนอย่างที่ว่าเนี่ยในเบื้องต้นก็นี่แล้วทำลายนิวรณ์ให้ได้ถึงจะเห็นภพชาติ นะถ้า นิวรณ์ยังไม่ดับภพชาติก็ไม่เจอนะ มันอยู่แบบไหนเนี่ยภพเราชาติเรา มันชอบไปปรากฏตรงนั้นบ่อยๆชอบคิดเรื่องนี้ อะไรประมาณนั้น ถ้ารู้รูปนามผ่านไปแล้วสติสัมปชัญญะมันดีขึ้น นะมันนิวรณ์มันไม่ค่อยมีเราจึงจะเริ่มเห็นนะน้ำไม่ลด ตอก็ไม่ผุด นั้นต้องทำให้ ให้น้ำมันลดให้ได้ จะให้น้ำลดได้คือ ล้างออกตลอดแล้วง่วงเหงานี่ตัดไปตัดไปตัดไป นะ ไม่ให้มันมี